สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้ จะเป็นคลิปนะครับ ต่อเนื่องจากเรื่องของการบริหารจัดการโดเมน Infrastructure นะครับตั้งแต่ 2 โดเมนขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรานะฮะ คลิปนี้เราจะมานะครับเรียนรู้นะครับ ที่เป็นคำถามจากสมาชิก ท่านหนึ่งถามมาว่าแล้วในกรณีที่เราเป็นโดเมนแอดมินนะครับ แต่เป็นไทยว่าผู้ดูแลระบบโดเมนเนี่ยทั้งสองที่เลยเนี่ยคือทั้งสองโดเมนเลยนะครับ สืบ ความจากตอนที่แล้วก็คือเราได้มีการติดตั้งนะครับตัวโดเมน Infrastructure เนี่ย โดยดีไซน์ออกมาว่าแบ่งแยกการบริหารจัดการเป็น 2 โดเมนนะครับโดเมนที่ 1 ชื่อ itikz.org และโดเมนที่ 2 ชื่อ north.itikz.org นะครับ เมื่อดูตามชื่อโดเมนดังนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ทราบทันทีว่านะครับ2โดเมนนี้เป็นโดเมนที่มีความสัมพันธ์กันในระดับโดเมนแม่กับโดเมนลูกนะครับตามคลิปที่แล้วเราจะไม่อธิบายเพิ่มเติมตรงนี้แล้วนะครับ แต่ คลิปนี้จะโฟกัสในเรื่องของแล้วในฐานะนะครับนะฮะผมจะ simulate โจทย์อย่างนี้ในฐานะที่เราเป็น System Admin ของทั้ง2โดเมนนะครับแล้วเราจะไปบริหารจัดการเนี่ยนะครับ Resource ที่อยู่ในโดเมน Infrastructure เนี่ย ได้อย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้จะเร็วมากนะครับผมจะไม่เยินเยอะแล้วนะฮะ วิธีการโจทย์เข้าใจโจทย์ก่อนครับสมมติว่าที่ต่างว่าคุณเป็นแอดมินนะครับแอดมินของทั้งเป็นเราเรียกว่าโดเมนแอดมินนะครับของทั้ง2โดเมนนะคุณนั่งแต่คุณนั่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพ นะ กรุงเทพติ้งต่างนะครับแล้วคุณก็ใช้เครื่องนะครับคุณมีเครื่องทำงานของคุณอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณต้องการเข้าไปบริหารจัดการตัวโดเมน Resource หรือเข้าไป config หรือเข้าไปทำอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีวิธีการทำงานเข้าไปเนี่ยจริงๆคือหมายถึงว่ามีพฤติกรรมที่ คนที่เป็นแอดมินเนี่ยจะไปเข้าไปทำงานกับตัว Domain Controller เนี่ยนะครับหรือไป config resource หรือไปสร้าง user account computer account ไปกำหนด group policy ไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะทำยังไงเรามีวิธียังไงได้บ้างที่จะเข้าไปบริหารจัดการตรงนั้นทั้ง2โดเมนนะครับ ทั้ง2โดเมนนะ โฟกัสคำถามคืออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้น วิธีการแรกผมก็เขียนไว้วิธีการที่1เนี่ยท่านต้องเดินเข้าไปทำงานหน้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ พูดง่ายๆว่าท่านอยู่แบงค์ท่านอยู่ที่กรุงเทพสมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับติ้งต่างว่าเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ได้อยู่บนคลาวด์ นะติ้งต่างอยู่บนห้องเซิร์ฟเวอร์อันนี้ก็เป็นอยู่บนห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ โจทย์นี้สมมติฐานอย่างนี้นะครับ นั้นถ้าท่านอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วเนี่ยห้องเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้วเนี่ยท่านนั่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพท่านก็เดินเข้าไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วก็ไปล็อกอินหน้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เข้าไปทำงานตามโจทย์ที่ท่านอยากจะทำทำอะไรท่านก็ทำไปแต่ว่าท่านต้องเดินเข้าไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์นั่นคือ เงื่อนไขของข้อแรก ทำงานได้ แล้วถ้าเรามองไปที่แล้วถ้าเกิดผมจะไปบริหารจัดการที่ ตัวนี้ล่ะครับตัวที่เป็น DC 3 ที่อยู่ทางฝั่งเชียงใหม่ล่ะ อันนี้คุณเดินไปไม่ได้นะ ถ้าคุณจะไปทำงานหน้าเครื่องเนี่ยตามโจทย์ข้อที่1นะครับ คุณเดินไปคงไม่ไหวมั้งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ เพราะนั้นถ้าจะเอากำปั้นทุบดินคุณจะทำให้ได้ต้องไปหน้าเครื่องให้ได้คุณก็ต้องบินไปครับบินไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปเข้าไปนั่งที่ สำนักงานที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะแล้วก็ ไปล็อกอินหน้าเครื่อง ซึ่ง คงไม่สะดวกแน่ๆนะถ้ายุคนี้จะทำอย่างนั้นนี่ก็ถือว่า ไม่รู้จะตอบยังไงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่1เอาเป็นว่าข้อที่1คุณทำงานได้เลือกเอานะครับถ้าอยู่ใกล้ๆก็เดินเข้าไป นะเมื่อเราทราบแล้วข้อที่1ทำได้ไปดูข้อที่2ครับ remote desktop เข้าไป หมายความว่าแอดมินเนี่ยนั่งอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เขาทำงานอยู่นี่แหละ เครื่องเดสก์ท็อปของเขานี่แหละนะครับ มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนั่งทำงานประจำอยู่ แล้วก็ domain controller เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยทั้ง DC1 และ DC3 เนี่ยนะครับเปิด remote desktop เอาไว้ นะครับต้องเปิดนะถ้าไม่เปิดก็รีโมทไปไม่ได้นะครับ พอเปิด remote desktop เอาไว้ คนที่เป็นแอดมินก็รีโมทไป ทำงานนะก็เหมือนเสมือนไปนั่งอยู่หน้าเครื่องนะครับ เช่นกันถ้าจะไปที่เชียงใหม่ นะครับก็รีโมทเข้าไปง่ายกว่าตะกี้เยอะเมื่อกี้จะไปเชียงใหม่ต้องบินไปใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องครับแค่รีโมทเข้าไป เวลาต่างกันเยอะค่าใช้จ่ายก็ต่างกันเยอะนะครับ นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งคิดนะว่าเอ้ยถ้ามันทำไม่ได้มันยังไงก็ต้องไปหน้าอันนั้นถ้ามีความจำเป็นต้องไปหน้าเครื่องจริงๆนะครับ ก็ค่อยบินไป มันก็ต้องสมเหตุสมผล นะครับหรือนั่งรถทัวร์ไปหรือจะเอารถส่วนตัวไปก็แล้วแต่คุณคุยกับบริษัทเนาะ แต่กรณีของเราคือข้อที่2เนี่ยเราสามารถแอดมินสามารถเข้าไปทำงานผ่านทาง remote desktop ได้เห็นไหมครับ และอันที่ 3 ก็คือเข้าไปทำงานผ่านทาง Remote Admin Tools นะครับ หรือในคนที่เป็นผู้ดูแลระบบเนี่ยจะรู้จักกันในนามย่อๆว่า RSAT มันย่อจริงๆ มันย่อมาจากว่า Remote Server Administrative Tools นะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสเรื่องของตัวเครื่องมือที่ 3 กันนะครับ ในคลิปนี้ ทำไมถึงต้องเพราะ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นผู้ดูแลระบบ Windows Server นะครับ เพราะ เราจะใช้เครื่องมือนี้ นะครับ เราจะใช้เครื่องมือนี้โดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ โดยที่เราไม่ต้องใช้ remote desktop เข้าไป แต่เราจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ ที่ชื่อว่า RSAT เนี่ยติดตั้งลงบนเครื่อง เดสก์ท็อปที่แอดมินนั่งทำงานอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เครื่องมือนี้เดี๋ยวมันจะไปคุยกับตัว Domain Controller นี้เอง แล้วก็หรือแม้แต่ท่านจะคุยกับตัวนี้เองนะครับ มันมีวิธีทำยังไงนะครับ เพราะมีสมาชิกท่านหนึ่งถามว่า แล้วเรามีเครื่องมือนี้อยู่บนเครื่องเราแค่ ชุดเดียว แล้วเราก็ connect กับไอ้เครื่องมือนี้กับโดเมนที่เป็น itikz.org แล้วเนี่ย แล้วถ้าผม อยากจะใช้เครื่องมือนี้ไปบริหารจัดการตัว domain controller ที่อยู่ทางฝั่งเชียงใหม่เนี่ย ผมต้องลงอีกชุดหนึ่งเหรอ ต้องลงอีกเครื่องหนึ่งเหรอ นะครับ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเลย เครื่องมีแค่เครื่องมือแค่ชุดเดียวพอ แต่เราสามารถ config ได้ว่าไอ้เครื่องมือที่ชื่อว่า RSAT เนี่ย ตอนนี้ ให้ connect ไปที่ตัวโดเมนนี้นะ เดี๋ยวจะใช้ทำงานกับโดเมนนี้ หลังจากนั้นเราทำงานตรงนี้เสร็จเราก็บอกว่าใช้เครื่องมือเดิมนี่แหละที่อยู่ลงบนชุดเดียวบนเครื่อง เดสก์ท็อปเรานี่แหละ connect ไปที่ตัว ทางโดเมนที่ชื่อว่า north.itikz.org ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู demo กันเลยนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการสำหรับท่านที่มาดูคลิปนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้มานั่งติดตั้งเครื่องมือให้ดูนะครับ เราจะ simulate ว่าตัวระบบ Domain Infrastructure เนี่ย ผม ติดตั้งและ config หมดแล้วนะครับ และแม้แต่เครื่องมือที่ชื่อว่า RSAT เนี่ย ผมก็ติดตั้งลงบน เครื่องของคนที่เป็นแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออยู่บน Windows 10 นะครับ เนี่ยผมติดตั้งไว้แล้ว ที่จะสาธิตให้ดูมีแค่ทำอย่างไรจะใช้เครื่องมือเจ้าตัว RSAT เนี่ย Connect ไปบริหารจัดการตัวโดเมนที่ 1 นะครับ และเมื่อเสร็จแล้วจะใช้เครื่องมือเดิมเนี่ยที่อยู่บน Windows 10 เนี่ย รีโมทไปให้มันคุยกันไปบริหารจัดการนะครับ Resource บนโดเมนที่ 2 ไปดูสาธิตกันครับ โดยใช้ VMware Workstation นะครับ ที่ผมใช้ ครับใช้ VMware Workstation นะครับ ในที่นี้ ถ้าตาม Simulate ตามโจทย์ตะกี้ ผมต้องมีตัว เครื่อง Virtual Machine 3 เครื่องนะครับ เครื่องที่1เนี่ยนะครับ เครื่องที่1เนี่ยเป็น DC 1นะครับ จะอยู่ทางฝั่ง โดเมน itikz.org และเครื่องที่ 2 จะเป็น DC 3 ที่อยู่ทางฝั่งภาคเหนือที่ไปตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ แต่อันนี้จะเป็นอีกโดเมนหนึ่ง เป็นแบบ subdomain นะครับ ชื่อว่า north.itikz.org นะครับ เพราะนั้นผมมี 2 โดเมน และตัวผมต้องมี Windows 10 ตัวหนึ่งใน Virtual Machine นี้ ผมตั้งชื่อว่า Client 01 จะเป็นเครื่อง Windows 10 ที่ System Admin นั่งทำงานเอาไว้ ตอนเช้านะครับ มาทำงานปุ๊บ นี่คือเครื่องประจำที่สำหรับ System Admin นั่งทำงานนั่นเองนะครับ วิธีการผมบอกแล้วว่านะครับ ผมจัดการติดตั้งตัวโปรโมทโดเมนเรียบร้อยแล้ว เราจะมาพิสูจน์แค่ว่า how to ทำอย่างไรนะครับ ถึงจะให้ เครื่องที่ผมนั่งทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยใช้เครื่องมือ RSAT นะครับ ไปทำงานกับโดเมนที่ 1 และใช้เครื่องมือเดิมไปทำงานกับโดเมนที่ 2 ได้ เราจะ สาธิตกันแค่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นผมล็อกอินเข้าไปที่เครื่องผมเลยผลต่างว่าผม เช้ามาปุ๊บผมมานั่งเช้านี้มาก็มาทำงานมานั่งที่โต๊ะทำงานผมก็บอกว่า ล็อกอิน โดยใช้ Account บนโดเมน ในที่นี้ ผมยังไม่ได้สร้าง Account ใหม่ จะขอใช้ Account ที่เป็นแอดมินของ default มาเนี่ยนะครับ ก็คือ Account ที่ชื่อว่า Administrator อยู่บนโดเมน ITIKZ เห็นไหมครับ นะ Login Account Administrator นะ แต่บนโดเมน ITIKZ เพราะนั้นผมก็ล็อกอินไปโดยใส่password ของ Administrator ไปนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมก็เหมือนกับนั่นท่านนั่งทำงานนะฮะย้ำก็เหมือนนั่งทำงานอยู่บน Windows 10 Desktop ของท่าน และเราได้ติดตั้งเครื่องมือที่ชื่อว่า RSAT ลงไปแล้วนะครับ ถ้าใคร ยังอยากสนใจก็หาดาวน์โหลดได้นะครับ เครื่องมือที่ Microsoft แจกฟรีนะครับ RSAT นะครับ ไป search ได้เลย search ก็ใช้ Google แล้วก็ search คำว่า ดาวน์โหลด RSAT for Windows 10 ประมาณนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วเนี่ย เราจะได้เครื่องมือลงมาใน Windows 10 ของเราเนี่ย ก็คือตัวนี้ Windows Administrative Tool เนี่ยครับ มันก็จะมีเครื่องมือมาให้นะครับ เนี่ยเครื่องมือตัวนี้จะเป็นเครื่องมือของ Domain Admin คนที่เป็น Domain Admin นะครับ ไม่ต้องรีโมท ไม่ต้องเข้าไปนั่งหน้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แต่เอาเครื่องมือนี้มาลงบนเครื่อง Windows 10 ของท่านได้เลยนะครับ ในที่นี้ กรณีที่เราจะมาทดสอบกันว่ามัน connect มันคุยกันได้จริงไหมเนี่ยนะฮะ เราก็ต้อง ในที่นี้เราจะ ซิมเล่นก็คือ เดี๋ยวจะลองเข้าไปนะครับ บริหารจัดการโดยการไปดูใช้เครื่องมือ AD User and Computer เห็นไหมฮะ AD User and Computer คือเป็นเครื่องมือที่เอาไว้บริหารจัดการ User และคอมพิวเตอร์บนโดเมนเห็นไหมครับ และอย่าลืมนะครับ อย่าติงไว้ก่อน ตอนนี้เราล็อกอินเครื่องของเราอะด้วยสิทธิ์ด้วย Account อะไรครับ Administrator ของโดเมน แล้วโดเมนอะไรครับ ITIKZ เห็นไหมฮะ พอเราล็อกอินด้วย User Account บนโดเมนนี้นะครับ เดี๋ยวเครื่องมือนี้มันก็จะรู้ทันทีว่าท่านล็อกอินด้วย Administrator ของโดเมน ITIKZ เมื่อท่านเปิดเครื่องมือปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์ให้ท่านเลยว่าท่านอยู่บนโดเมน ITIKZ ลองดูนะฮะ ก็กด Active ไปที่ User and Computer นะครับ ท่านก็จะได้เครื่องมือการทำงานนะฮะบนโดเมน Infrastructure หรือพวกเครื่องมือเกี่ยวกับ AD นะครับ เกี่ยวกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอามาไว้ที่เครื่องท่านแล้ว มันก็จะเห็นว่าท่านก็จะเห็นโดเมนหนึ่งที่ชื่อว่า ITIKZ เมื่อท่านขยายออกมาเนี่ย ท่านก็จะเห็นเครื่องมือเหมือนกับที่ท่าน remote desktop เข้าไปนั่งทำงานหน้าเครื่องนะครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ แต่ข้อดีคือย้ายมาอยู่ที่เครื่องท่านซะนะครับ และมันจะเช็คสิทธิ์ทันทีว่า ท่านกำลังเปิดเครื่องมือนี้ด้วยสิทธิ์ของ Account ที่ล็อกอินอะไร เห็นไหมฮะ ตอนนี้ท่านล็อกอินด้วย Account Domain Admin นะครับ ก็คือใช้ Account Administrator นะครับ ที่มีสิทธิ์เป็น Domain Admin ก็คือเป็นผู้ดูแลระบบของโดเมนนี้ เพราะนั้นมันจะเห็นเครื่องมือทั้งหมด ท่านจะทำอะไรก็ได้นะครับ เราจะไม่แตะถึงเรื่องของการ delegation คือการมอบหมายงานนะครับ เครื่องมือนี้ไปลงที่เครื่องไหนก็ได้ แต่มันจะดูตามสิทธิ์ที่ Account ที่ล็อกอินในโดเมนนั้นได้รับ โอเคนะ ในคลิปนี้เราไม่แตะ เราแค่อยากจะรู้ว่ามันทำงานเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเครื่องมือ เพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้ by default เนี่ย มันก็จะไปมองว่าท่านล็อกอินบนโดเมน itikz.org ในโดเมนนี้มีคอมพิวเตอร์ client 01 อยู่ 1 เครื่องเห็นไหมครับ มี domain controller อยู่ 2 เครื่อง DC1 กับ DC2 เป็นต้น ท่านก็สามารถนะครับมาที่ user สมมุติอยากจะสร้าง account สักตัวหนึ่งบนโดเมนนี้นะครับสำหรับพนักงานจะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้นะผมก็จะคลิกขวาสมมุตินะที่สามผมสาธิตให้ดูแบบเร็วๆคลิกขวาสร้าง new user พนักงานใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ชื่อจอห์นนะครับชื่อชอนดีกว่า ตอนนี้กำลังดังนะฮะชอนนะครับชอนชอนขอสะกดด้วยตัว J แล้วกันนะครับไม่ขอโทษทีฮะไม่ได้มีเจตนาจะไปล้อเลียนหรืออะไรนะครับ ขอโทษทีไม่แตะดีกว่าชื่อจอนนะครับ ชื่อจอนนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ login name ก็เป็นจอนเหมือนกันนะครับจอนเท่านี้ท่านก็คลิก next นะครับ แล้วก็ใส่ password ไป ที่ผมเอาขออนุญาตเอา user change must next log on ออกก่อนนะฮะ มันไม่มีผลอะไรหรอกนะฮะแต่เผื่อว่า เผื่อเรา ใส่เราจริงๆจะเอาไว้ก็ได้อะนะครับ ผมคงไม่ได้ไป login จอนมาใช้เล่นนะครับ ก็แค่สร้างเฉยๆก็จอนนะครับ password ก็เป็น ps w0rd นะครับ ps w0rd หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ finish นะฮะ เมื่อ finish เสร็จปั๊บนะครับ เครื่องมือ tool ของเราเนี้ยก็จะวิ่งไป เราเรียกว่าไปเขียน ตัว user information นะครับ ลงใน AD database แล้วใน AD database อยู่ที่ไหน ไม่ได้อยู่ที่ Windows 10 เรานะครับ อยู่ที่บนตัว domain controller เห็นไหมครับ แค่ตัวเครื่องมือเราเนี่ย มันเหมือนกับ simulate เป็น server client เอาตัวเครื่องมือตัวเนี้ย มาไว้ที่เครื่องเราซะ จะได้ทำงานง่าย ท่านก็จะได้ user John ขึ้นมาหนึ่งตัวเห็นไหมครับ เห็นไหมเมื่อได้เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ชี้เห็นว่าท่านสามารถ manage ได้หมด ดูตามสิทธิ์ของท่านนะ ว่าท่านมีสิทธิ์ create user account บนโดเมนนี้หรือเปล่าเห็นไหมครับ ทำไมต้องพูดอย่างนั้น ย้ำตรงนี้เพราะเมื่อ ใครบางคนที่เป็น user ในโดเมนท่านเนี่ยนะครับมีความรู้ตรงนี้ว่าเฮ้ยเครื่องมือเนี้ยมันลงเครื่องเราก็ได้นี่หว่า ท่านก็อาจจะกังวลไอ้งั้นเดี๋ยวมันก็มา create user เละเทะเลยทีไม่ได้ครับ เพราะ user ถ้า user บนโดเมนที่เป็นโดเมน user ธรรมดาเนี่ยต่อให้ลงเครื่องมือนี้ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเขียนมาอ่านมาทำอะไรบนตัวนี้ได้นะครับ มันจะต้องมีการ delegate delegate คือการให้สิทธิ์มอบหมายหน้าที่ซะก่อน ซึ่งอันนั้นจะเป็นอีก part หนึ่งแต่ผมจะไม่แตะตรงนี้เดี๋ยวจะยืดยาว เพราะนั้นแค่ชี้เห็นว่าท่านมีเครื่องมือนี้อยู่บนเครื่องท่านมันก็จะสะดวก ทีนี้บอกท่านทำงานเสร็จแล้วกับบนโดเมน ITIKZ อยากจะไปทำงานที่โดเมนที่ 2 ต่อก็คือตัว north.itkz ถ้าท่านใช้ Remote Desktop แน่นอนครับ ก็ใช้ได้ครับไม่ได้ผิดอะไร ท่านก็บอกว่า เอ้ย ก็ติ้งต่างนะว่าถ้าท่านใช้ Remote Desktop บอกท่านทำก็เดี๋ยวก็รีโมทใหม่อีกหนึ่ง session Remote Desktop ไปที่เครื่องตัว North ก็ได้ครับ แต่ท่านก็จะเปิด port อีกตัวหนึ่งที่เป็น port Remote Desktop ก็อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าเออ ทำงานมันก็ทำงานได้เหมือนกัน ได้ครับ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น และถามว่าตรงนี้ไม่มีความเสี่ยงหรือ ตัวนี้จะเป็นการคุยกันในเรื่องของ tool ที่เป็นตัว tool ที่อยู่ภายในโดเมนนะครับ และผมแจ้งได้เลยครับ ตัวทุกๆการสื่อสารบน network ที่เป็นระบบตัว Active Directory ตัวการสื่อสารนั้นจะถูก encrypt ด้วยอัลกอริทึมของการเข้ารหัสอยู่แล้ว นะฮะอัลกอริทึมอะไรก็ ค่อยไปอ่านใครจะอยากเรียนรู้ก็ไปเรียนเรื่อง security domain security ต่อนะครับเพราะนั้นผมแค่อยากจะแจ้งไว้ตรงนี้ว่า มัน secure กว่าถ้า ใช้ tool ตัวนี้ในมุมมองผมนะ ผมอาจจะผิดก็ได้นะท่านลองไปหาดู แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอข้อมูลว่าผมผิดก็ช่วยบอกผมหน่อย จะขอบพระคุณมากนะครับ เพราะว่าผมเองก็อาจจะผิดได้ เมื่อกลับมาของเราครับ เมื่อเราดูได้ดังนี้เลยเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ผมก็บอกว่าเสร็จแล้ว จะตอนนี้จะ connect เนี่ยจะใช้เครื่องมือเดิมนี่แหละ เครื่องมือ AD user and computer เนี่ยนะครับ จะใช้เครื่องมือนี้แหละ แต่จะไปทำงานกับโดเมนที่ว่า north.itikz.org วิธีการง่ายมากเลยครับ เผื่อบางท่านรู้แล้วก็ง่าย บางท่านที่อาจจะไม่รู้ ก็อาจจะยังไม่ทราบนะเราถือว่าตอนนี้เราก็มาทราบไปด้วยกัน วิธีการนะครับ ท่านก็แค่ไปคลิกขวาตรงโดเมนนะครับ ตรงโดเมนนะครับ ITIKZ ออกคลิกขวา แล้วท่านก็บอกว่า change domain หมายว่าไอ้เครื่องมือเนี้ยตอนเนี้ย เอามาใช้กับโดเมนนี้เสร็จงานแล้ว ตอนนี้จะเอาเครื่องมือนี้ไปใช้ทำงานกับโดเมน north บ้าง ก็แค่ change domain ตรงนี้ครับ แล้วมันบอกตอนนี้มันผูกอยู่กับ itikz.org ก็ browse ใช่ครับ browse ไอเอามีเนี่ย โดเมน north ผมบอกแล้วมันมีความสัมพันธ์เป็นแค่เป็นโดเมนแม่โดเมนลูกกัน แสดงว่าไอโดเมน north เนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้ โดเมนแม่อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าแตะเรื่องนี้เนี่ย ท่านต้องไปศึกษาเรื่อง Trust Relationship นะครับ ระหว่างโดเมนโดเมนแม่โดเมนลูก trust กันยังไงทำไมมันถึงเห็นกัน อันนั้น เป็นอีกเรื่องอีกยาวนะครับ ต้องการเป็น professional หรือเป็น expert ก็ต้องไปนั่งเรียนรู้ต่อนะครับ นั้นตอนนี้ผมไม่แตะตรงนั้น ก็คือตอนนี้บอกว่าเครื่องมือเนี้ย เสร็จงานจากตัวโดเมนนี้แล้วตอนนี้ขอให้ไป connect ที่โดเมนที่ว่า north ตัวไหนก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นไอ้เจ้าตัวเครื่องมือนี้มันก็จะไป connect โดเมน north ให้ แล้วคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในโดเมน north เห็นไหมเมื่อกี้มันเป็น client 01 แต่อันนี้เป็น client 04 มันมองว่าเป็นคนละโดเมนนะครับ มันมองว่าเป็นคนละโดเมน เพราะนั้น resource บนโดเมน ไม่มีข้ามไปอยู่บนโดเมน client 01 resource ไม่สามารถข้ามไปอยู่บนโดเมนของ subdomain ได้นะครับ จนกว่าท่านจะย้ายหรือ unjoin มันออกไป แล้วก็ไปจอยเข้าโดเมน north นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็มีเรื่องของหลักการของจริง ๆ ท่านไม่ต้อง จะเอาเครื่องนี้ไปใช้บนโดเมนลูก ก็ไม่จำเป็นต้องไป unjoin จากโดเมนแม่ไปเข้าโดเมนลูกก็ได้ครับ มันมีของเรื่องของการบริหารจัดการ resource ข้ามโดเมนได้อีก ซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็demo ไปให้ดูแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเข้าใจตรงนี้ก็ไปดูคลิปที่แล้วในเรื่องของการบริหารจัดการโดเมน infrastructure 2โดเมนขึ้นไป เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้เราใช้เครื่องมือนี้เรานะครับ change domain มาปั๊บแล้วก็ทำได้เหมือนกันครับเนี่ย user ครับตะกี้ user ผมสร้างอะไรครับมี user ที่ผมสร้างไว้โดเมนแม่ก็คือเป็น เป็นอะไรจอนใช่ไหมฮะโดเมนลูกจะไม่มีนะครับ มันมองว่าเป็นคนละโดเมนผมย้ำอีกที แต่ในโดเมนลูกเนี่ยผมก็มี user ที่เป็น Mark North ไว้ใช่ไหมครับ แต่นี้ผมก็บอกเฮ้ยบนโดเมนลูกเนี่ย เดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับ จะมีพนักงานรับพนักงานเข้ามาใหม่มานั่งทำงานที่นี่คนเป็นแผนกเซลล์ คุณก็ต้องมานั่งสร้าง user ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย new user นะครับ แล้วก็ user อะไรครับ เป็น sale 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 อะไรแต่คนที่เท่าไหร่นะ คุณ format ในการตั้งชื่อบอกเป็นเซลล์คนที่ 100 ก็เซลล์100สมมุติอย่างนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว login เนี่ยก็เป็นเซลล์100นะครับ นะแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็สร้าง password ก็ next เสร็จสิ้นท่านก็จะได้เห็นไหมครับ user sale 100มาอีกหนึ่งคนแต่อยู่ที่ไหนครับ user นี้จะต้อง log on ที่โดเมนของ north.itikz.org นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ เพราะนั้นคลิปนี้จบแค่นี้ครับ แค่สาธิตให้ดูว่าท่านมีเครื่องมือเนี่ยอยู่บนเครื่องท่านเนี่ย เจ้าเครื่องมือที่ชื่อว่า Remote Server Administrative Tool หรือตัวย่อว่า RSAT เมื่อท่านติดตั้งลงเครื่องของท่านแล้ว ในฐานะท่านเป็น domain admin ทั้ง 2 โดเมนนะ หมายถึงว่าท่านเป็น domain admin ทั้ง 2 โดเมน ท่านก็สามารถบริหารจัดการนะครับโดเมน resource ต่างๆ ที่อยู่ในโดเมนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น create user create account สร้างไฟล์เซิร์ฟเวอร์สร้าง printer share อะไรพวกนี้โดยนั่งอยู่ที่เครื่องท่านก็พอ ไม่จำเป็นต้อง move ไปอยู่ไปเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรืออาจจะไม่ต้อง remote desktop ก็ไป มันก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ตลอดตั้งแต่สมัยผมเป็น System Admin เลยนะครับ System Support มานะครับ แต่ปัจจุบันก่อนจะจบคลิปนี้ไป แต่ปัจจุบันนี้ Microsoft พัฒนาขึ้นไปนะครับ มีเครื่องมือตัวใหม่ล่าสุดมาอีกหนึ่งตัว และมีประสิทธิภาพมากกว่า การใช้งาน RSAT อีก เราเรียกว่า Windows Administrative Center นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมคงไม่ได้ไปพูดถึงแต่เกริ่นไว้ให้ท่านรับทราบว่า น้องใหม่ที่จะเข้าโครงการมาถ้าดูแลระบบนะครับ รบกวนให้ไปศึกษา ตัวเครื่องมือที่ชื่อว่า Windows Administrative Center จะเป็นการดีมากนะครับ ก็จะมีความสามารถมากกว่านี้ ซึ่งรุ่นผมเนี่ยได้ตัวนี้มาก็happy แล้วนะครับ แต่รุ่นใหม่ก็แน่นอนครับยุคมันผ่านไปนะครับ สักวันหนึ่ง Uncle Mark ก็ตกยุคไปนะครับ แล้วผมก็คงจะหยุดเรื่องของการอัปเดต knowledge ในณวันหนึ่งที่ผมคิดว่า ไม่ไหวแล้ว คงจะอัลไซเมอร์กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไหวอยู่ก็ ขอ ทำ คลิปในส่วนที่เป็นแบ่งปันความรู้นะครับขอเป็นส่วนเล็กๆในการแบ่งปันความรู้นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้ครับ เป็นเรื่องของ การใช้เครื่องมือนะครับ RSAT เข้ามาบริหารจัดการโดเมน Infrastructure ตั้งแต่ 2 โดเมนขึ้นไป นะครับ เหมือนเดิมครับ ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ขอขอบคุณที่มีความใฝ่รู้เข้ามาดูก็มาชมก็มาฟังนะครับ แต่ถ้าท่านใดดูแล้วไม่ชอบใจสไตล์ Uncle Mark ก็ขอขอบคุณไว้ในที่นี้ หรือจะมีคำติชมมาทางผม ผมก็ยินดีรับฟังนะครับ ขอเป็นแค่ส่วนเล็กๆในการเรียนรู้และแบ่งปันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ